สวัสดีครับ เรากำลังจะอยู่ในเกม Plants versus. Zombie นะครับ ตอนนี้เราถึงด่านใน จูราสสิกนะครับ ด่านจูราสสิกนี่ไงด่านจูราสสิก แต่ผมอาบน้ำมาแล้ว อืม ไม่ไม่เห็นมีอะไรน่าสังเกตนะ นี่ไงถั่วรุ่นท่อ รุ่นพ่อ ดูดิเสียง มันมีไดโนเสาร์ด้วยนะ มีไดโนเสาร์ด้วยนะ เนี่ยมี มีไดโนเสาร์ด้วยนะ เครียดว่ะ เกมอะไรวะนั่น หนึ่งสองสามสี่ หก ไม่ได้ นี่ไงถูกแล้ว อือหือ อีกแล้ว นั่นไง เข้าในโฆษณา ไหนกลางกระบาด ไหนกลางกระบาด อยู่ไหน กลางกระบาดอยู่ไหน กลางกระบาดอยู่นี่ไง เมื่อไหร่จะมาวะ นี่ไงสามสองหนึ่ง ฮ่าฮ่า นี่ไงพลเอก อืมพลเอกของฉัน พลเอกเป็นคนฉันแล้ว มา เอ้าลืมเอา sunflower มา ไม่นะ ไม่นะทำไงดีอะ เออขอ restart เอาไม่ใช่เฮ้ย อืมไม่โต อ่ะ วางนี่ โอ๊ย ต้องจีบไปนี่อือไม่ได้เลย เออไปได้ สตาร์ทก่อนนะครับทุกคน แล้วเราก็ไม่ได้พลเอกเลย ไม่นะเราทำไปทำไม เกมเบี้ย เกมบ้าอะไรวันนั้นน่ะ คือเกมอะไรอ่ะทุกคน ถ้าทุกคนรู้ทุกคนก็คอมเมนต์เลยนะครับ อะไรเนี่ย โค้ยทำอะไร ไม่ได้ บ้าแล้วปะเนี่ย อืม อืม โอเค นี่ไง ไม่เอา ซื้อ อือหือมองไว้ตรงนี้ดิ แล้วกูจะเอายังไงเนี่ย อืม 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 บ้าเอ้ย โอเค ก่อนอื่นเราต้องซื้ออันติก่อน ครบ ครบ ก็ดี ต้องเอาเงินให้เยอะๆ นี่ไงซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว ไม่ ยังดอกเงินเงินดอกพระอาทิตย์จะไม่เสร็จเลย นั่นไงเตะ เพื่ออย่าพึ่ง อืม นี่ไง ระเบิดเลย นี่แน่ ปัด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 ออก อืม จะจะขุดออกไงวะน่ะ เออ นี่ นี่ โอ้โห เตะกันเยอะ เนี่ยให้เตะ เอาใจเลี่ยงเลย บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย แต่จุลศิษย์ทำไมมันยากขนาดนี้วะ ตาย ตายด้วย เจอโจมตีโคตรบัก นะ เงิน ไอ้รัวรัว ตัวอะไรที่ตายมั่งแต่กูจะมาช่วย ต่อเงิน มันอยู่ใกล้มากเมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งอยู่ใกล้ เรียบร้อย เตะทำเพื่ พื่อ โอ้ยไดโนเสาร์บอกให้หยุด อืม จบเพียง ขอจบเพียงเท่านั้นเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อืม โอ้ย มาทำอะไรกันเยอะแยะ โอ้ยมามาทำอะไรกันเยอะแยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงินไม่พอเงินไม่พอเงินไม่พอ เงินไม่พอ อ้าวหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ นี่ไง วอลนัทรุ่นท่อ นี่คือวอลนัท อืม อ้าวเลยไดโนเสาร์หนีไปเลย ไม่จะเปลืองเลย ยุจูราสสิก ขอจบเพียงเท่านั้นนะครับ